สวัสดีครับ มื้อนี้ทีมงานสองซาวด์อยู่ที่บ้านกานดาครับ เลขที่ 134 ถนนสรรพสิทธิ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ ทีมงานสองซาวด์ได้รับความไว้วางใจจากท่านเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าภาพนะครับ นำระบบเสียงมาเฉลิมฉลองบ้านใหม่นะครับ มื้อนี้มีการทำบุญเลี้ยงพระครับ และก็มีพิธีบวงสรวงเล็กๆ นะครับ ที่ทางเจ้าภาพได้จัดขึ้น ตอนนี้เป็นบรรยากาศก่อนการเริ่มงานนะครับ ระบบที่ใช้มื้อนี้นะครับ เป็นตู้อเนกประสงค์ขนาด 12 นิ้ว จำนวน 4 ใบ 4 มุม 4 ด้านนะครับ ซึ่งก็ครอบคลุมบริเวณงานที่ท่านเจ้าภาพต้องการนะครับ ส่วนนั้นเป็นในบ้านจะมีพิธีสงฆ์ในช่วงของ 11 นาฬิกาครับ หรือว่าถวายพระเพลนะครับ ตอนนี้ขับกล่อมบรรเลงด้วยเสียงบรรเลงโปงลางนะครับ ซึ่งเป็นความต้องการของทางท่านเจ้าภาพนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่ในคลิปงานหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ